สำหรับใครที่กำลังจะซื้อบ้านซื้อคอนโด และจะต้องตรวจรับบ้าน วันนี้ช่างกิจมีไอเทมลับมาแนะนำไม่ใช่ช่างก็ตรวจได้ นี่เลยครับผม BSIDE Socket Tester AST 01US เป็นเครื่องตรวจเช็คเต้ารับไฟฟ้าภายในบ้านว่ามีการต่อสายถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันน้ำหนักเบาพกพาง่ายสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเอาไปซื้อข้าวแกง หรือไปเซเว่นหรือแม้กระทั่งพกไปเรียนมหาลัย เจ้าตัวนี้พกพาสะดวกครับผม แต่เดี๋ยวก่อนเราจะพกพาไปทำไมล่ะครับ เราก็เอาไปใช้ที่บ้านทีซึ่งตัวนี้เนี่ยสเปคของมันเนี่ยมันจะมีแสงไฟเนี่ย3จุด แล้วก็จะมีตารางบอกด้วยว่ามีการต่อสายถูกต้องหรือเปล่า ต่อผิดตรงจุดไหนบ้าง มีขนาดพกพาง่ายเหมาะสำหรับคนที่อยู่บ้านอยู่คอนโด เพียงแค่ตัวนี้ครับผมก็สามารถตรวจเช็คเต้ารับไฟฟ้าด้วยตัวเองได้แล้วนี่ครับผมเราก็อยู่ที่หน้าเต้ารับแล้ว ก็เอาเจ้าตัวนี้เสียบที่เต้ารับเลย การทำงานเนี้ยง่ายมาก ปั๊บนี่ครับผมไฟมันจะขึ้นดำเขียวเขียวซึ่งดำเขียวเขียวเนี่ยเราก็จะดูที่ตารางว่าค่ามันคืออะไรดำเขียวเขียว correct หมายถึงว่าเต้ารับตัวนี้มีการต่อสายไฟที่ถูกต้อง และที่สำคัญที่ผมไม่ได้อธิบายก่อนหน้านี้ คือเจ้าเครื่องนี้มันจะมีปุ่ม GFCI เป็นปุ่มที่ไว้ตรวจสอบการทำงานของเบรกเกอร์กันดูด ถ้าสมมติว่าผมเสียบปุ๊บแล้วกดปุ่มนี้ปั๊บหมายความว่าเต้ารับโซนนี้ก็จะไม่มีไฟแล้ว
หลังจากที่เรากดปุ่ม GFCI ถ้าหากเบรกเกอร์กันดูดใช้งานได้ปกติ มันจะตัดลง แต่เราก็อย่าลืมสับเบรกเกอร์กันดูดขึ้นด้วยนะ เพราะไม่งั้นเต้ารับตรงนั้นจะไม่มีไฟ
ถ้าคุณสนใจเจ้าตัว BSIDE Socket Tester AST01US เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้ description และสุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตอตรวจบ้านด้วยนะครับ